สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะ วันนี้แม่แอลก็มาให้แนวทางคือเก่าเนาะแนวทางมีฮานอยมัดรวมหุ้นดาวโจนส์มัดรวมสีลาวเนาะจะมีสามแนวทางก็สำหรับแนวทางมีเขามีรูดเนาะจะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะถ้าผู้ใดอยากติดต่อสอบถามเอียงก็เข้าไปทาง Facebook เนาะจะแอลพาฟิตกับสุจิตปัตภีเบอร์โทรศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ห้า หก สี่ เจ็ด สอง ศูนย์ผู้ใดอยากให้ค่าสมุดปากกาส่งกำลังใจก็ได้ที่ธนาคารกสิกรไทยนะคะก็ตามที่ให้เลยเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าผู้ใดอยากสนใจอยากเป็นตัวแทนขายอยากมีรายได้เสริมเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่แม่แอลขายอยู่กะทักแชทสอบถามเข้าไปจ้ะตัวนี้เนาะจ้ะเนาะโปรตาพีของเรานะคะโปรตีนเนาะมีโปรตีนแล้วก็มีกาแฟเนาะจ้ะมีกาแฟมีหลายตัวเนาะจ้ะเข้าไปซองเฟซแม่แอลก็ได้เนาะผู้ใดอยากเป็นตัวแทนขายมีทั้งครีมมีทั้งผลิตภัณฑ์หลากหลายเนาะจ้ะเนาะผู้ใดสนใจยังกะทักแชทเข้าไปสอบถามได้เป็นกำลังใจให้แม่แอลได้นะจ๊ะ ให้แนวทางแรกเลยนะจ๊ะมาแบบเร่งรีบนะจ๊ะเร่งรีบนะคะวันนี้วันที่ยี่สิบสองอ๋อยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ด เขียนผิด มาแบบเร่งรีบนะจ๊ะ เพราะว่าทั้งทำงานหลักทั้งทำงานมือนี่ก็หยุดแต่ว่าเราต้องตอบแชทลูกค้านู่นนี่นั่นหลายอย่างเนาะ อันนี้ฮานอยนะคะฮานอยมัดรวมนะจ๊ะ ฮานอยมัดรวมให้เด่นที่ เด่นที่แปดกับสองเนาะ แปดกับสองวิ่งรูด เปลี่ยนปากกาก่อนเลยปากกาคือบ่ค่อยชัดเนาะ นี่แปดศูนย์ ถ้ามีตัวมากตัวชอบก็ค่อยเอาไปเป็นแนวทางเด้อจ้ะ อันนี้คือสูตรการคำนวณมีเข้ามีหลุด ก็บ่ได้แน่นอนดอกเนาะแต่ มี เอฟ ซี เพิ่นก็ยังแบบติดตามอยู่ก็เลยต้องให้เพิ่นเนาะจ้ะ อันนี้สี่หกหนึ่งศูนย์ ตัวตัวเน้นเนาะแปดศูนย์ แปดสี่ สองศูนย์ สองสี่อันนี้คือการคำนวณเรียบร้อยเนาะจะบอกเป็นว่าเขียนแบบ อันนั้นคือคำนวณไว้เรียบร้อยแล้วเนาะเราค่อยมาเขียนนะคะอันนี้คือฮานอยเด้อฮานอย วันที่ยี่สิบเอ็ดต่อด้วยหุ้นดาวโจนส์เนาะ หุ้นดาวโจนส์ วันที่ยี่สิบเอ็ด เดือนแปดหกห้าเนาะ หุ้นดาวโจนส์ดาวโจนส์ก็เป็นดาวโจนส์ วี ไอ พี เนาะจะเสาร์อาทิตย์เนาะ เด่นที่ ส่วนมากวิ่งรูดนี่เขาดีแท้ดาวโจนส์ สายวิ่งรูดนะจ๊ะเนาะวิ่งรูดตัวเจาะก็จะมีสี่หนึ่ง สี่สาม สี่สี่เนาะสี่เก้านะคะ สามหนึ่ง สามห้า สามเจ็ด สามเก้าเนาะ หนึ่งเจ็ด เก้าห้าวิ่งรูดได้จับคู่ได้นะจ๊ะ ตัวนี้มี สี่ สี่หนึ่ง สี่สาม สามหนึ่ง สามเจ็ดเนาะ จดได้แคปได้เลยจ้า แล้วก็ต่อด้วยมัดรวมสีลาวมัดรวมสีลาวนี่จะมีลาวสตาร์ลาว วี ไอ พี สตาร์ วี ไอ พี สามัคคี วี ไอ พี หรือจะเอาไปเป็นแนวทางได้ทุกลาวเนาะจ้ะเนาะคือสูตรการคำนวณนะคะ อันนี้คือวันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนแปดหกห้าเนาะอันนี้มัดรวมมัดรวมสีลาว หรือว่าจะเอารวมทุกลาวก็ได้ แล้วแต่นะจ๊ะแนวทางที่ให้ไปเนาะเด่นนะคะ เด่นศูนย์กับแปดวิ่งรูดเนาะศูนย์กับแปดวิ่งรูดตัวเจาะศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง แปด สาม แปด สี่ อันนี้คือสูตรคำนวณเราคำนวณไว้เรียบร้อยนะจ๊ะบางคนอาจจะว่าเป็นยังคือเขียนแบบปั๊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 บคืออันนั้นแท้คำนวณเรียบร้อยแล้วเนาะเราทำตารางไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คือตัวเน้นเนาะตัวเน้น อันนี้มัดรวมเนาะจะมัดรวมสีลาวก็เราเราได้มาก็เอาไปเป็นแนวทางในเรื่อยเนาะจะมีสามแนวทางฮานอยหุ้นดาวโจนส์มัดรวมสีลาวเนาะของวันที่ยี่สิบเอ็ดขอให้รวยๆปังๆมีโชคมีลาภกันทุกๆคนเนาะจ๊ะก็ยังคิดน้ำพีพี เอฟ ซี เนาะพีพีเพื่อนๆ เอฟ ซี อยู่ก็เลยต้องมาให้แนวทางเหมือนเดิมเนาะจะอาจจะเข้าบางรุดบางปะปนกันไปก็บ่ว่ากันเนาะจ๊ะอันนี้ฮานอยมัดรวมเนาะแล้วก็หุ้นดาวโจนส์ขอให้รวยๆปังๆนะคะ มีโชคมีลาภกันทุกๆคนเนาะการแนวทางที่ให้ไป ถ้ามีตัวมักตัวชอบค่อยหยิบค่อยจับไปใส่เป็นแนวทางนะจ๊ะสำหรับวันนี้เนาะก็ส่งกำลังใจกันแค่นี้ ไว้พ้อกันแนวทางหน้ามื้ออื่นเนาะจ๊ะเนาะสวัสดีค่ะ